เทคนิคเล่นเซตราชาลีเจียนยังไงให้โหด ก่อนอื่นนะครับผมการเล่นเซตราชาลีเจียนโดยเราสามารถทำการชาร์จพลังงานตัวเองได้นะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชาร์จช้าชาร์จนานแค่ไหน stack สูงสุดอยู่ที่ 5 นะนั่นเอง ถ้า stack เราอยู่ที่ระดับที่ 5 แล้ว เมื่อเราโจมตีศัตรูจะเพิ่ม damage ที่รุนแรงขึ้นแบบนี้ นั่นเอง และศัตรูนะครับผม เมื่อศัตรูอยู่ในระยะที่ไกลแค่ไหน อย่างเช่น ผมจะอยู่ไกลประมาณนี้ เราจะพุ่งไปหาศัตรูจนศัตรูไม่สามารถตั้งตัวได้ทันนั่นเองนะครับผม และเรายังสามารถกระแทกพื้น หรือว่าอัญเชิญดวงวิญญาณใส่ศัตรูอย่างนี้ได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งแนะนำนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ไกลให้พุ่งไปอย่างนี้เลยฟึบศัตรูจะตั้งตัวไม่ทัน เพราะมันจะไม่มีจังหวะบล็อกนั่นเองนะครับผม